ใช่ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official ครับ โอ้ย หิวข้าวแล้วล่ะ
บ่ทันหิว
พู้นน่ะเชฟใหญ่ข้อยเฮ็ดหยังนั่น
แกงหน่อไม้
เห็นแล้ว นั่นล่ะแนวแซ่บกินนำเลานั่นล่ะ
บ่กินนำน้องบ่
น้อง
เมนูเด็ด
ป๊าดตอนแหม
เอาแบบนี้ตัวมันยัง
เนี่ย แล้วมันจะกรุบๆ มันจะได้ยำ
ตอนนี้ยัง
ใส่ คันใส่ผักกะแยงนี่สิแซ่บเนาะ
ผักบ่ได้ใส่
เนาะ สุดยอดเลย ทอดไก่พี่น้อง ซิมได้บ่นี่
ได้ค่ะ ได้
แกงหน่อไม้กับทอดไก่มันสุดยอด อร่อยมาก ทางนี้เฮ็ดหยัง
ขั่วเห็ด
เห็ดเผาะบ่ เห็ดเผาะฝายเด้อนี่ นอนแน่เด้อ ข้อยหลับแต่ตี 1 นอน
นอนหลายกว่าหมู่เนาะ เก็บแฮงหลายเนาะ
ไผเกาะ
เจ้านอนหลายกว่าหมู่เนาะ
โอ้ ข้อยต้องนอนเด้อข้อย อื้อ เจ้า บ่ให้หมดอยู่
เหลืออีกหลายพวงอยู่เลย
มาเรื่อยๆ
อันนี้ขนาดแยกนะ
คันมีคนไลฟ์สดเด้อ แตกบุ้มๆ มาโลด พี่น้องเพิ่นอยากโอนนะ
ทักมาขอคนเสื้อสั่งเสื้อ สั่งเสื้อ ทักมาขอโอนบัญชีเสื้อก็หลายเติบ อันนี้เพิ่นแยกออกมา บ่ได้มันแยกขาย
แสนบ่
ไว้ จักแสนหนึ่งบัดนี้
ข้อย 300,000 แต่ว่า 300,000 นี่บ่เฮ็ดพวงมาลัยเด้อ
นั่น
แบบน้อยๆ อะ จัดไปแล้ว
ไหน
แบ่งอ่ะ
รวมๆ
ไปผ่าน 30 มัด
พวง 50,000 ก็สองพวง พวงหมื่นอีก พวง 20,000 อีก
อืม สุดยอด
ไม่สิ60,000
มาเชฟเท่าไหร่
66,000อะ มาไล่ทีก็สิเอาว่างข้างๆของพอกันไฟนี่ละ
เป็นหยังแม่นใส่พานโลด
เออบ่ต้องเฮ็ด
บ่เฮ็ด
ของพอกันใส่เรียงกันสาม
30มัด
ก้อนเออของผมก็สิว่างไว้ข้างๆนั่นล่ะ มัดหนึ่ง
มาลัยทิพย์เท่าไหร่
66,000
66,000
ครับ
มาลัยทิพย์นี่นะ ฮาแดกดาก
บ่ได้ไลฟ์สดเดะนี่
อืม
ก็ FC เพิ่นก็แบบคือกันกับเพิ่น
ข้อยไล่ฮอด300,000ข้อยเซาปึ๊บเลย เพราะว่า แจ้งไว้เลยว่าข้อยตั้งเป้าไว้300,000
เนี่ย เบิ่งไลฟ์สิ
อืม สุดยอด หาใช้ได้บุญวาสนาไผมัน เนาะ
ครับ
บุญไผบุญมันเด้อแนวนี้
แต่เฮ็ดคือกันก็บ่ได้นะ
บุญไผบุญมันบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกโอ๊ยหิวข้าว อิหยังพากัน
เข็ม
บ่เคยอยู่ หากินแกงเห็ด แกงหน่อไม้
มือก็ล้างเนื้อล้างเปลือกมันก็
โอ้
สุดยอดเลย ปวดตัวเลย
โอ้ยสุดยอดแล้วเนาะ
หน่อไม้อ่อนๆเลย
เดี๋ยวจัดอีกจักหน่อย
แต่ว่าหมอไงมันเห็นปรุงยากเนี่ยหมอไง เสียบบ่เสียบบ่
อันนี้แล้วสิขายดีมื้อนี้ เนี่ยสิขายดีมื้อนี้
ไม่มีหลายอย่างสร้างไข่ แกงก็บ่แกงเบิดบ่แกงเบิดมันสองถุงมาลูก
ผู้ใด
เอามาสองถุงมันก็บ่แกงเบิดเลย
เฮ้ย
เพราะยังไม่พอกินมัน
เนาะชิมเบิ่งดู
ไว้ทำน้ำจิ้มทำไว้ทำผักกะปิด้วย ไปจิ้มน้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกกะปิแน่เอก ตำน้ำพริกกะปิ
โอ้แจ๋วๆพระเอก
ตอนหลายๆมันส่งไฟเข้าแล้ว
<laughs> มันสิเท
หือ
เดี๋ยวให้เพิ่นตั้งก็ได้
โอ้ยเนาะ
น้ำหลาย
มันก็จะได้พอกันเลย
แซ่บแล้วเนาะ
หมอไง
แซ่บแซ่บแซ่บแล้ว
หมอไงมันก็ปรุงยากไง
แซ่บแล้วหยุดเลย
หยุดเนาะ
แซ่บเลย
พอแล้วเขาปรุง
ห้ามพูด
พอ
เออถ้ามันแซ่บแล้วบ่ต้องปรุง
ห้ามซูน
เอาแล้วไปแดงลงดิ
ตักใส่ปากอย่างเดียวบัดนี้ จักหน่อยสิกิน
ถ้าปรุง
หยุดนี่คือหยุดกินแหละมันบ่
อืม
หยุด
เฮ้อ
นี่คือเซากิน
เซากิน
เจ้ากินบ่ได้มันต้องกินต่อ
หยุดเลยหยุดเลยเซากินเลย
เจ้าปรุงเจ้าปรุง
ต้นหยังนี่ฮึ
กินต่อได้เจ้ากินบ่ได้
ต้นหยังนี่
ต้นมะม่วง
อืมมันเกิดเองเลยเนาะ
กินแล้วก็เรื่องง่าย
ข้อยได้สิกินก่อนหมู่เดี๋ยวนี้ ข้อยนี่สิกินก่อนหมู่ นี่แหละน่าแซ่บ คั้นส้มนี่แหละน่าแซ่บโอ้ ส้มหมูนี่แหละน่าแซ่บ ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนว่าสิกินย่างอันนำหมู่
อันนั้นนี่
หลับก่อน
แซ่บเลยพอกัน
เตาถ่านเหลือน่ะเอาแต่เนื้อไปย่างเนี่ยเนื้อยังอยู่เลย
แน่ย่างแม่
ย่างให้เบิด
กินกับอันแกงหน่อไม้นี่โอ้แซ่บเด้อ
ยังทันแล้ว
ฮะ
มักไว้แล้วได้ย่างได้เลย
งานข่อยยังทันแล้ว
เออ กอบไปใส่บ่กอบ
ย่างตัวนั้นมันน้ำ
กอบ กอบ กอบไปใส่ กอบกอบ ฮะ ว่างแล้วกอบมันว่างแล้ว
เตาย่างเนี่ย
เอ้าเตาบ่ว่างติ
เตาต้มมันว่างเตาย่างมันเดี๋ยวมันบ่หลายดอกเดี๋ยวมันย่าง เมื่อคืนนี้ว่าจะย่างเบิดแก่
เมื่อคืนข้อยว่าสิท่ากินนอนก่อน
ว่ายังไง
รถอิหยังมารถแห่บ่โอ้บ่แม่นเนาะ รถน้ำแข็ง หนูวานหนูทำมา
หนูทำน้ำข้าวละส้ม
โอ้ยหนูมีแต่เพิ่ม แนวหวานทั้งนั้นเลยอ่ะ
เพิ่มเบาหวาน ก็ใครเป็นเบาหวานก็จะได้กินไงให้มันหนัก
แต่ไม่รู้ว่าพี่เป็นหรือเปล่านะเพราะว่าพี่เยี่ยวดุมาก
โอ้ยโอกาสไหน
แต่ว่าลองเยี่ยวใส่พื้นดินแล้วมดไม่มาสักตัว
บอกโอ้ไม่ยัง
เออ แต่ว่าเรากินน้ำเยอะไง
เยี่ยวดิ เรากินน้ำเยอะแล้วเรานอนในห้องแอร์
เออ ใช่ เยี่ยวก่อนจะนอนเนี่ย3รอบ
โอ้ย ล้างนอนอีกใช่ไหม
อืมผักขะแยงไหม
ใส่ตากหอนๆมาใส่โอ้ยหอม
ต้ม ต้มเนาะ
สด
ต้มกบต้มหยังนะ
เอาแค่นี้แหละอย่าให้มันหวานเกิน
เอออย่าหวานเกินเลย
หวานเกินไม่ได้
ไหนมาให้พี่ชิมหน่อยสิ แต่ไม่ชิมหรอกไม่เอากลัวมันเป็นเบาหวาน
โอ้ยซิ
<laughs>
มเดี๋ยวเอากระบวงหน่อยมาอย่างจะว่า
พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ อืมเนี่ย เนาะโอ๊ยข้อยสิกินแล้วเดะนี่ ข้อยสิกินแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับ